มีคำกล่าวที่ว่าเงินสำคัญมากในทุกๆเรื่องที่ต้องใช้เงิน และเงินมันก็ไม่สำคัญเลยสักนิดในเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน ดังนั้นค่ะ หากเรากำลังที่จะพยายามทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างคนที่มีเงินมากกับคนที่มีเงินน้อยนั้น พวกเขามีความแตกต่างกันยังไง อย่างแรกสุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของความคิด ต่อมาก็คือความรู้ เพราะความรู้นั้นมันจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจในเรื่องนั้นๆได้ดียิ่งขึ้น ไม่เฉพาะแต่เรื่องของเงิน ซึ่งถ้าหากว่าเรามีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเงิน เราก็จะสามารถอยู่ในกลุ่มของคนที่มีเงินมากกว่าที่อยู่ในกลุ่มของคนที่กระเป๋าสตางค์เหือดแห้ง และนี่ก็คือกฎของการเงินที่คุณจะต้องรู้ กฎข้อที่1ก็คือ เงินคือเกมชนิดหนึ่ง มันไม่สำคัญหรอกนะคะว่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร แต่ละเกมมันก็จะมีกฎและก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะเพิ่มโอกาสในการเป็นผู้ชนะเกมนั้นๆ หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีในเกมนั้นๆ ก็คือ ชั่วโมงบินในการเล่นเกมนั้นๆ ยิ่งสูงคุณก็จะมีโอกาสที่จะเล่นเกมนั้นได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณไม่เคยเล่นหมากรุกมาก่อน แล้วก็ไปเล่นกับคนที่เล่นหมากรุกมาก่อนเป็นร้อยๆครั้ง เขาคนนั้นก็มีโอกาสชนะสูงกว่าคุณ และข่าวดีก็คือ ในเมื่อเงินมันคือเกมชนิดหนึ่ง ดังนั้นค่ะเราสามารถที่เรียนรู้กฎและวิธีการของการเล่นเกมการเงินได้ และมันก็ทำให้เรามีทักษะที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และเงินในกระเป๋าของคุณก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน กฎข้อที่2 จงอย่าเป็นคนที่เกลียดเงิน คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการเงินในทางลบนะคะ อย่างเช่น เงินเป็นสิ่งชั่วร้าย เงินเยอะก็มีความโลภเยอะ คนที่มีเงินเยอะๆเป็นคนไม่ดีเงินมันไม่ได้งอกขึ้นมาจากต้นไม้สักหน่อย แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งหากคุณคิดแบบนั้นมันก็ไม่ผิด แต่หากมองย้อนกลับไปที่กฎง่ายๆที่บอกว่า เวลาที่คนเรานั้นไม่ชอบอะไรสักอย่าง เราก็จะไม่อยู่ใกล้มัน และมันก็จะไม่อยู่ใกล้เรา ยกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการจะจีบใครสักคนหนึ่ง โดยที่คุณอาจจะถูกแนะนำผ่านเพื่อน หรือว่าพ่อแม่ของคุณก็ตามแต่ซึ่งแน่นอนว่าพ่อแม่ใครก็อยากจะให้ลูกตัวเองได้คนดีๆ แต่ปรากฏว่าเมื่อคุณเจอตัวจริงของเขาคนนั้น แล้วพบว่าไม่ใช่คนในสเปคของคุณ ซึ่งแม้ว่าเขาจะดูดีก็ตามที แต่ท้ายที่สุดนะคะ ในเมื่อคุณไม่ชอบเขา และเขาเองก็ไม่ชอบคุณ สุดท้ายแล้ว ต่อให้เป็นแฟนกันก็ต้องแยกทางกันอยู่ดี เช่นเดียวกันค่ะ หากคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีกับเงิน เงินก็จะไม่อยู่กับคุณเช่นกัน อย่าลืมนะคะว่าจะดีจะร้ายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของเงิน แต่มันขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้เงินต่างหากว่าจะใช้ไปในทิศทางใด กฎข้อที่3ก็คือมันคือเกมของการทวีคูณ หากเงินคือเกม ถ้าเช่นนั้นนะคะ หากต้องการจะเป็นผู้ชนะในเกมการเงิน สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือทำอย่างไรก็ได้ ให้เงินในกระเป๋าของคุณเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในทุกๆปี อย่างเช่น เริ่มต้นที่ 1,000 บาท ปีที่ 1 ก็ 2,000 ปีที่ 2 4,000 ปีที่ 3 8,000 เงี้ย มันจะเป็น2เท่า 2 เท่าไปเรื่อยๆ ปีที่ 4 ก็ 16,000 ปีที่ 5 32,000 ปีที่ 6 64,000 ปีที่ 7 128,000 ปีที่ 8 200,000 กว่า ปีที่ 9 500,000 กว่า ปีที่ 10 1 ล้านกว่า คำถามก็คือว่า แล้วจะทำยังไงให้เงินมันเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในทุกปี ซึ่งมันไม่ได้มีคำตอบที่แน่นอนแล้วก็ตายตัวนะคะ เพราะแต่ละคนเริ่มต้นไม่เหมือนกัน มีทรัพยากรไม่เท่ากัน สภาพแวดล้อมก็แตกต่างกัน อย่างเช่น หากเป้าหมายของคุณคืออยากมีเงินล้านภายใน 10 ปีนับจากนี้ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ณ ตอนนี้คุณมีเงินในกระเป๋าเริ่มต้นเท่าไหร่ มีหนี้สินไหม ถ้ามีมีเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่หรือว่าอายุเยอะขึ้นแล้ว คุณรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน คุณมีภาระรับผิดชอบที่ต้องเลี้ยงดูคนอื่นหรือไม่ ก็จะเห็นได้ว่าปัจจัยแต่ละข้อนั้น แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครที่มีสถานะทางการเงินเหมือนกันเป๊ะๆแบบ 100% ดังนั้นนะคะคำถามต่อมาก็คือ คุณจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง และใช้วิธีการใดเพื่อให้เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด เพื่อที่จะชนะในเกมการเงิน กฎข้อที่ 4 ก็คือ เงินจะเข้าหาคนที่น่าเย้ายวน เงินจะเข้าหาคนที่น่าเย้ายวน หากจะเปรียบเงินเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่ง มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบคนที่น่าเย้ายวนใจ หากยังนึกภาพไม่ออกนะคะ ก็ให้ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่ดูแล้วมีเสน่ห์มากๆ ใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็หลง ใครเห็นใครก็อยากที่เป็นเพื่อน ผู้ใหญ่เห็นก็อยากจะให้งาน อยากจะให้โอกาส สปอนเซอร์เห็นก็อยากที่จะจ้างงาน นักธุรกิจก็อยากที่จะร่วมงานด้วย เป็นต้นนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมคุณจำเป็นที่ต้องทำให้ตัวเองดูดี ดูน่าคบหา และที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นที่รัก เป็นที่รู้จัก และก็มีชื่อเสียง เปรียบเทียบกันง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณระดมทุนช่วยเหลือใครหรือว่าอะไรสักอย่าง ระหว่างคนที่มีชื่อเสียงกับคนที่ไม่มีนั้น ผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ว่ายิ่งคุณมีชื่อเสียง คุณก็สามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง กฎข้อที่ 5 เรื่องของจังหวะเวลา หากคุณกำลังอยู่ในเกมการเงินแบบ full time เลยนะ คุณอาจจะกำลังทำธุรกิจอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันจะมีเรื่องมากมายเข้ามาเพื่อให้คุณตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ธุรกิจของคุณนั้นอยู่รอด อย่างเช่น เมื่อไหร่ที่จะต้องลดต้นทุน เมื่อไหร่ที่จะต้องขยายธุรกิจ เมื่อไหร่ที่จะต้องลงทุน เมื่อไหร่ที่จะต้องปิดกิจการ ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดกว่าการตัดสินใจผิดพลาดก็คือการไม่ตัดสินใจการตัดสินใจผิดหรือว่าถูกนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมี การเตรียมตัวที่คุณฝึกฝนในการที่รับสถานการณ์นั้นๆมา และมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่คุณมี และเมื่อคุณสั่งสมประสบการณ์ที่มากพอ มันจะทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นเรื่อยๆ กฎข้อที่ 6 ก็คือเงินไม่ชอบความเบื่อหน่าย เงินจะไม่ชอบความน่าเบื่อ เงินมันเป็นสิ่งที่จะไหลไปหาคนที่คิดว่าน่าเย้ายวน อันนี้ก็ต่อเนื่องจากกฎข้อที่ 4 เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำตัวน่าเบื่อ เงินมันจะไหลไปหาคนที่น่าสนใจ เงินมันจะหันไปหาคนที่น่าสนใจ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับคนที่เป็นแฟนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหรือว่าเธอทำตัวน่าเบื่อ สุดท้ายแล้ว คุณก็จะออกห่างจากคนคนนั้น แล้วก็จะไปหาคนใหม่ที่น่าเย้ายวนกว่า กฎข้อที่ 7 จงสร้างบัญชีลับ บัญชีลับที่ว่านี้นะคะ จะต้องลับถึงขนาดที่ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันมีอยู่นอกจากคุณเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณแฟนพี่น้อง หรือใครก็ตาม ยกเว้นแต่ธนาคารนะที่คุณเอาเงินไปฝากไว้ ซึ่งหน้าที่ของเจ้าบัญชีลับที่ว่านี้จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อคุณเจอกับวิกฤตทางการเงินขั้นรุนแรง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในวันใดวันหนึ่งกับธุรกิจของคุณ อย่างเช่น หากไม่จ่ายเงินก้อนนี้ ธุรกิจของคุณก็อาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้ แต่ถ้าจ่ายได้ก็สามารถรันธุรกิจต่อไปได้ ซึ่งมันแตกต่างกับเงินสำรองฉุกเฉินนะคะ เพราะเหตุการณ์ฉุกเฉินอาจจะยังไม่ถึงกับต้องปิดกิจการ ดังนั้น จงหาเงินจากช่องทางอื่นๆ อย่าไปดึงเงินจากบัญชีลับของคุณมาใช้เด็ดขาดถ้าไม่ได้จำเป็น กฎข้อที่ 8 อย่าซื้อตั๋วเครื่องบิน First Class จนกว่าคุณจะมีเงินในบัญชีมากกว่า 10 ล้านดอลลาร์ แพทริกเขาได้บอกเอาไว้ว่า เขาจะไม่ยอมเสียเงินให้กับการซื้อตั๋วแบบ First Class เด็ดขาด จนกว่าเขาจะมีเงินในบัญชีเกินกว่า 10 ล้านเหรียญก็ราวๆ 300 ล้านบาทนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเขาได้รับการอัปเกรดฟรีจากการสะสมไมล์การบิน หรือคนอื่นจ่ายเงินซื้อตั๋วให้เขาเพื่อไปบรรยายหรือว่าไปทำธุรกิจ ลองคิดง่ายๆนะคะว่า ในกรณีที่คุณมีเงินในบัญชียังไม่มาก การจ่ายค่าตั๋วที่แพงเกินไปนั้น มันอาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินไปแบบเปล่าประโยชน์ และก็อาจจะกระทบกับการเงินของคุณได้ ลองดูตัวเลขกันคร่าวๆนะคะ ระหว่างตั๋วแต่ละแบบ สมมติว่าคุณจะต้องไปติดต่อเพื่อทำธุรกิจที่ประเทศญี่ปุ่นเดือนละ1ครั้ง เป็นเวลา1ปี ค่าใช้จ่ายจากตั๋วเครื่องบินโดยประมาณ อันนี้ฉันประหยัดไปกลับเที่ยวหนึ่งก็เที่ยวละประมาณ 13,000 บาท ตลอด1ปีก็เป็นเงิน 13,000 คูณ 12 ก็จะเท่ากับ 156,000 บาท ถ้าชั้นธุรกิจไปกลับก็จะเที่ยวละประมาณ 34,000 ตลอด1ปีก็ 34,000 คูณ 12 ก็ประมาณ 48,000 บาท ชั้น First Class ไปกลับเที่ยวละ 100,000 ตลอด1ปีก็เป็นเงิน 1,200,000 บาท เยอะไหมคะ แตกต่างกันมากเลยนะคะ สมมุติว่าธุรกิจของคุณทำเงินได้ปีละ 1 ล้านบาท ค่าตั๋วเครื่องบินแต่ละแบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ดังนี้นะคะ ชั้นประหยัดคิดเป็น 15.6% ชั้นธุรกิจคิดเป็น 40.8% ชั้น First Class คิดเป็น 120% หรือเรียกง่ายๆว่าแค่ค่าตั๋วเครื่องบินก็ทำให้ธุรกิจของคุณนั้นโอ้ยขาดทุน 200,000 บาทต่อปีแล้วค่ะ ทีนี้ลองดูว่าเมื่อธุรกิจของคุณสามารถทำเงินได้ปีละ 10 ล้านบาทกันดูบ้าง ชั้นประหยัดนะคะ ชั้นประหยัดก็จะคิดเป็น 4.56% ชั้นธุรกิจก็จะคิดเป็น 4.08% ชั้น First Class ก็คิดเป็น 12% จะเห็นได้ว่าเมื่อคุณมีรายได้มากขึ้น ค่าเครื่องบินที่แพงที่สุดยังมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าชั้นประหยัดตอนที่คุณมีเงิน 1 ล้านบาทซะอีกค่ะ กฎข้อที่ 9 ก็คือการวางแผนเรื่องของภาษี มีประโยคขำๆนะที่มักจะเล่าต่อๆกันมาว่าเกิดเป็นมนุษย์มีอยู่2อย่างที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นก็คือความตายและภาษี การยืดอายุของคนเราอาจจะทำได้โดยการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ และก็การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ส่วนสำหรับภาษีมันก็จะมีวิธีการลดหย่อนเช่นกัน ซึ่งหากคุณมีรายได้จากการทำธุรกิจในรูปแบบนิติบุคคล มันก็จะมีหลายวิธีการมากๆนะคะ ที่คุณสามารถใช้ประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีได้เมื่อเทียบกับบุคคลธรรมดาทั่วไป เพราะถือว่าคนทำธุรกิจนั้นเป็นการสร้างเงินสร้างงานให้กับคนอื่นในสังคม ให้คนในสังคมมีกินมีใช้ ดังนั้นค่ะ คุณจงศึกษาและก็วางแผนเรื่องของภาษีให้ดี อย่าพยายามหลีกเลี่ยงภาษี เพราะคุณไม่มีทางหนีมันพ้น แต่หากคุณทำเรื่องของการลดหย่อนภาษีและก็การจ่ายภาษีอย่างถูกต้อง คุณก็จะสามารถทำธุรกิจอย่างไร้กังวล และก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกปรับย้อนหลัง เพราะบางรายนี่ถูกปรับภาษีย้อนหลังถึงกับเจ๊งไปเลยทีเดียวก็มีนะคะ ต่อมาข้อที่ 10 คือการเตรียมพร้อมในการรับมือกับวันสิ้นโลก เราไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะว่าจะมีสงครามโลกหรือว่าวิกฤตทางการเงินเกิดขึ้นอีกตอนไหนและเมื่อไหร่ แต่หากคุณลองสังเกตดีๆนะคะ ทุกครั้งที่วิกฤตนั้นจบลง ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ร่ำรวยขึ้นมาเป็นอย่างมาก ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะในระหว่างที่เกิดวิกฤต สินค้าส่วนใหญ่จะขายไม่ค่อยออก จึงมีสินค้าถูกเทขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาปกติเป็นอย่างมาก อย่างเช่นบ้าน คอนโดอสังหา มีราคาถูกกว่าครึ่ง หุ้นมีราคาต่ำ งานศิลปะอาจจะมีราคาเหลือเพียงแค่1ใน5จากเดิม ซึ่งสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมก็คือ การถือเงินสดไว้เป็นจำนวนมากพอที่จะสามารถคว้าโอกาสตรงนี้เอาไว้ และเมื่อหลังจากจบวิกฤต และเหตุการณ์ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติ มันจะทำให้สินค้าที่คุณได้มาในราคาถูก กลายเป็นสินค้าที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล กฎข้อที่ 11 ศึกษาคณะรัฐบาลและผู้นำของคุณในแต่ละยุค คณะรัฐบาลในแต่ละประเทศในแต่ละยุคสมัยนั้นนะคะ ก็จะมีนโยบายที่แตกต่างกัน คุณจำเป็นที่ต้องรู้ให้ทันว่าผู้นำและรัฐบาลณขณะนั้น มีการสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนโยบายใดบ้าง ยกตัวอย่างเช่น มีกฎหมายออกมาว่ามีการยกเว้นการเก็บภาษีเงินได้ จากธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีซอฟต์แวร์หรือว่าเหล่าบรรดาสตาร์ทอัพเป็นระยะเวลา 5 ปี สิ่งที่คุณสามารถใช้ประโยชน์ได้จากนโยบายหรือว่ากฎหมายนี้ก็คือ เริ่มต้นทำธุรกิจซะ และก็เร่งให้เติบโตภายใน 5 ปีนี้เป็นต้น กฎข้อ 12 คือการศึกษาและเรียนรู้จากนักลงทุนที่ฉลาด วิธีเรียนรู้ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ การเรียนรู้จากหนังสือของนักลงทุนคนนั้นที่เราสนใจ ยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เป็นเจ้าพ่อของวงการหุ้นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งจุดประสงค์ก็คือการเรียนรู้แนวคิดของเขาว่า เขามีวิธีการคิดยังไง ทำไมถึงลงทุนในธุรกิจนั้นๆ และทำไมถึงไม่ลงทุนในธุรกิจนั้นๆ อย่างเช่น มีคนเคยถามวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าอะไรคือการลงทุนที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ของเขา เขาตอบว่าการที่เขาไม่ลงทุนในธุรกิจอย่าง Google Amazon หรือว่า Facebook เพราะเขาไม่ได้มีความรู้และไม่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเลย ดังนั้นเขาก็เลยพลาดการลงทุนในบริษัทที่กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกณขณะนี้ กฎข้อที่ 13 คือจงเล่นในเกมของคุณ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หากย้อนกลับไปที่กฎข้อ 3 นะคะ ที่ว่าเกมการเงินคือ Double Game หรือว่าการเพิ่มเงินเป็นทวีคูณในทุกๆปี ซึ่งจุดสตาร์ทของเกมแต่ละคนมันเริ่มไม่เท่ากัน อย่างเช่น หากคุณมีเงินต้นอยู่ที่ 8,000 คุณก็ไม่สามารถใช้วิธีเดียวกันกับคนที่มีเงิน 500,000 กว่า และในเช่นเดียวกัน คุณก็ไม่สามารถใช้วิธีเดียวกันกับคนที่มีเงินต้น 1,000 ได้ เพราะวิธีการในแต่ละขั้นตอนนั้น มันก็มีวิธีการในการทำเงินที่แตกต่างกัน อธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ ก็คือในตอนเริ่มต้น หากคุณใช้วิธีเดิม มันอาจจะยังได้ผลอยู่ แต่เมื่อในปีต่อๆไป คุณไม่สามารถใช้วิธีเดิมได้แล้ว เพราะมันไม่สามารถทำให้เงินเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวได้ ดังนั้นสมองของคุณจะสั่งให้คุณเริ่มค้นหาวิธีการใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง กฎข้อ 14 ตัวแปรต่างๆในตลาดการเงิน แน่นอนนะคะว่าตลาดการเงินนั้นมีตัวแปรที่มีทั้งขึ้นและลง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือ หากเรามีธุรกิจของเราเอง เราก็สามารถทำบางอย่างเพื่อให้เกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะเพิ่มจากการหาลูกค้าใหม่ และก็การขายสินค้าใหม่ให้กับลูกค้าเก่า ดังนั้นจงโฟกัสที่ธุรกิจของเรา โฟกัสที่เป้าหมายของเรา กฎข้อที่ 15 จงเป็นเพื่อนกับคนที่มีความสามารถในการทำเงิน ในที่นี้ก็หมายถึงว่าให้คุณคบหาคบค้าสมาคมกับคนที่มีความสามารถในการสร้างเงินเสกเงินเรียกเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้ จากธุรกิจของเขาอย่างสุจริต ลองตีซีลองหาโอกาสไปจิบเบียร์หาโอกาสไปท่องเที่ยวพูดคุยเป็นเพื่อน ลองดูนะคะว่าความคิดความอ่านของเขาของคนเหล่านี้เนี่ยเขาคิดเขาเป็นยังไง และพวกเขาใช้ชีวิตกันแบบไหน และเราชอบชีวิตแบบที่พวกเขาเป็นอยู่หรือไม่ ถ้าชอบก็จงเป็นเพื่อนกับเขา และก็ซึมซับไลฟ์สไตล์ของพวกเขาเหล่านั้น และก็เรียนรู้ที่จะเป็นอย่างพวกเขา กฎข้อที่ 16 การกระจายการลงทุนเป็นเรื่องของคนใจตุ๊ด เจอหัวข้อนี้เข้าไปอาจจะสะดุ้งหน่อย แต่การกระจายความเสี่ยง ความเสี่ยงน้อยๆนั้นเหมาะกับคนที่อายุมากๆวัยหลังเกษียณเลยแหละ และก็พวกเขาก็จะมีเงินในบัญชีหลายล้านแล้วนะ เพราะเมื่ออายุเยอะความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงก็จะยิ่งน้อยลงเนื่องจากเหลือเวลาไม่มากพอหากพลาดในการลงทุน ก็โหยไม่มีกระจิตใจจะทำอะไรเลยทั้งชีวิต อีกทั้งการกระจายความเสี่ยงมักจะมีผลตอบแทนที่น้อยตามมาด้วย หากนำกลยุทธ์นี้มาใช้ในคนวัยทำงาน ก็อาจจะกินเวลาประมาณ 20-40 ปีกว่าจะมีเงินเก็บหลักล้านนั่นเอง กฎข้อที่ 17 มันคือเกมของการใช้พลังทวี leverage หรือว่าพลังทวีนะคะ มันคือการออกแรงน้อยลง แต่สามารถได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น ซึ่งการทำแบบนั้นได้จะต้องมีเครื่องทุ่นแรง หากนำเครื่องทุ่นแรงมาใช้ในการทำให้ธุรกิจเติบโต ซึ่งคำถามที่คุณควรจะตั้งคำถามกับธุรกิจของคุณก็คือ จะเพิ่มยอดขายโดยการใช้พลังทวีได้ยังไงได้บ้าง จะทำยังไงให้คนรู้จักธุรกิจของคุณได้มากยิ่งขึ้นโดยใช้พลังทวี จะแตกลายธุรกิจเพิ่มขึ้นโดยใช้พลังทวีได้ยังไงบ้าง ทำยังไงถึงจะได้ลูกค้าเร็วยิ่งขึ้นโดยใช้พลังทวี ทำยังไงธุรกิจของคุณจะเติบโตเร็วยิ่งขึ้นจากการใช้พลังทวี กฎข้อที่ 18 คือการวางตำแหน่งของตนเองในธุรกิจ positioning ในที่นี้นะคะ หมายถึงการที่เราเข้าไปทำงาน หรือเข้าไปร่วมกับธุรกิจนั้นๆ เราควรที่จะวางตัวในฐานะของผู้ร่วมก่อตั้ง ผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้ร่วมเดินทางไปสู่ความสำเร็จในฐานะที่เป็นคนสำคัญของธุรกิจ ดูตัวอย่างได้จากชอนปาร์เกอร์ที่ได้มีโอกาสในการเข้าไปคุยกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Facebook ซึ่งจากเดิมที่ชอนปาร์เกอร์นั้นเป็นแค่คนนอก แต่เขาวางตำแหน่งด้วยการเป็นคนนำพามาร์คซักเกอร์เบิร์กนั้นไปพบกับนายทุนรายใหญ่ที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ระบบการชำระเงินออนไลน์อย่าง PayPal ที่ขายกิจการไปให้กับเว็บไซต์ประมูลยักษ์ใหญ่อย่าง eBay ก็ประมูลขายได้ไปได้หลายพันล้านเหรียญเลยทีเดียว ซึ่งการนัดพบของชอนปาร์เกอร์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เขากลายเป็นคนสำคัญ เนื่องจากทำให้ Facebook ได้รับเงินทุนก้อนใหญ่เป็นก้อนแรกด้วยมูลค่ากว่า 500,000 ดอลลาร์ หรือราวๆกว่า 16 ล้านบาท ซึ่งทำให้ชอนปาร์เกอร์นั้นได้รับผลตอบแทนจากมาร์คซักเกอร์เบิร์กในรูปแบบของผู้ถือหุ้นของ Facebook แถมยังได้เป็นประธานคนแรกของ Facebook อีกด้วย กฎข้อ 19 ก็คือการใช้กลยุทธ์ในการร่วมมือกับหุ้นส่วน จากกฎข้อที่ 15 นะคะ ที่คุณได้คบค้าสมาคมเป็นเพื่อนกับคนที่สามารถสร้างเงินจากธุรกิจได้ ก็ต้องหาเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ยิ่งคุณแวดล้อมไปด้วยเพื่อนที่ทำธุรกิจเก่งๆมากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่คุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดดเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น กฎข้อ 20 อย่าหลงระเริงไปกับการได้รับเงินก้อนโต ถ้าให้คุณเลือกระหว่างการที่คุณได้เงินสดทันทีจำนวน 500,000 บาท กับอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ คุณได้รับการโอนเงินปีละ 100,000 บาท และได้รับต่อเนื่องอย่างแน่นอนอีก 20 ปี คุณจะเลือกข้อไหนคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีคนที่เลือกทั้งสองข้อ ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป แต่อยากจะให้คุณตระหนักนะคะว่าหากคุณยังจำได้ว่าเกมการเงินก็คือการ double game หรือการเพิ่มรายได้เป็นทวีคูณในทุกๆปี ซึ่งปัญหาก็คือหากอยู่ๆคุณได้เงินก้อนโตมากมาจำนวน 500,000 บาท โจทย์ของคุณก็คือทำยังไงปีหน้าถึงจะทำให้เงินก้อนนี้กลายมาเป็น 1 ล้านบาท ตามเกมแบบ double game ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหากคุณข้ามเลเวลต้นๆมาเพื่อที่จะเล่นเลเวลสูงๆเลย คุณจะไม่มีความรู้ทางการเงินมากพอที่จะทำให้เงินก้อนนี้งอกเงย และท้ายที่สุดคนส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็น3ล้อถูกหวยที่แม้จะถูกรางวัลจะถูกลอตเตอรี่เป็น10ล้าน แต่พอผ่านไปเพียง1ปี กลับเหลือเงินในบัญชีเท่ากับก่อนถูกหวย หรือว่าแย่กว่านั้นก็คือเป็นหนี้ยิ่งกว่าเดิม ส่วนเงินอีกข้อหนึ่งก็คือ ปีละ 100,000 บาท รวมกัน 20 ปี ก็เป็นเงิน 2 ล้านบาท ซึ่งหากบวกลบค่าเงินเฟ้อแล้ว ก็ยังคงได้มากกว่าเงินข้อแรกอยู่ดี แพทริกจึงให้ความสำคัญกับการทำรายได้ต่อเดือนอย่างสม่ำเสมอ และก็ค่อยๆเพิ่มตาม double game และแน่นอนว่าเมื่อมันขึ้นชื่อว่าเกม เป็นธรรมดาค่ะ ที่จะมีทั้งผู้เล่นที่แพ้และชนะ ผู้เล่นที่ดีและผู้เล่นที่ห่วยแตก แต่ข้อดีก็คือ แม้ว่าคุณจะแพ้ในเกมการเงิน แต่คุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ